วันนี้เราจะปั่นไป รับลมหนาวที่ เจ็ดคตกันนะครับผม ว่าจะวางแผนการเดินทาง3 วัน 2 คืน คืนแรกนอนที่เจ็ดคต คืนที่2ก็จะไปนอนที่ลานชมดาวที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ วางแผนไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าแผนเราเปลี่ยนเราคงจะปรับเปลี่ยนกันอีกทีว่าเราจะเอาไงกัน ที่เห็นด้านหน้าคือ นักเลงคุงบ่อนนะฮะทั้งหมด4ตัว เอาเร็วเลือกเอาจะกัดคนไหน เลือกเอาเลือกเอา อันนี้ซ้ายทางขึ้นเขาใหญ่แต่จริงๆคือ ทางปลูกต้นไม้ขึ้น ลานกลางเต็นท์เจ็ดคต ครับ ครับผม เรา มาถึงเจ็ดคตประมาณ5 โมงเย็นนะครับ แต่ว่า ใครก็ไม่รู้อ่ะ ขายเบียร์ช้างให้เราที่ข้างล่าง เราก็เลยฆ่าช้าง ตอนนี้เราก็เริ่มขึ้นข้างบน ในช่วงเวลาที่มืดอย่างนี้ครับ ชัวร์ ไม่รู้อยู่ไหน ชัวร์ ได้แล้วแต่
คือก็สบายนะ
สบายคือเบียร์
แต่ว่าเหนื่อยชิบหายเลย
ก็บอกแล้วอย่ากินเบียร์3 ขวดก็ไม่เชื่อ
โอ้โห ก็สบายเออชิวๆนะ
เอา กางเต็นท์เลย
อะ
กางเต็นท์เลย
จะไหวเหรอเนี่ย
นี่แล้วใครมาไหมเนี่ย
ผมมาก่อนครับผมถีบมาก่อนครับผมมากันสองคน
เฮ้ ยอำนาจใครวะ
ถีบรถมาก่อนเขาครับผมนำหน้า
เฮ้ย ใครว่าเสื้อสีฟ้าลงมาได้ไงวะเนี่ย
อืม
เตรียมตัว
อืม
กางเต็นท์นะครับมาดึกนิดนะครับแต่ว่าก็ต้องกางเต็นท์เพราะว่าถ้าไม่กางเต็นท์ยุงแม่งหามลงน้ำแน่เลย อำนาจแม่งถือแต่เบียร์อย่างเดียวเลยไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยเนี่ย
อย่า โอ้โห
กินไม่เยอะฮะ
อืม
กินคนเดียว
อืมอืม
3 ขวดแล้ว
โอ้ยพลิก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 นายกพลิก
คืนนี้ไม่ค่อยมีจะรับประทานนะฮะ กินอย่างกับภัตตาคารเลยนอนแม่งโคตรยากยาจกเลย เช้าวันนี้ในเต็นท์ที่ลานกลางเต็นท์ เจ็ดคตป่องโคตรเศร้านะครับผม เมื่อกี้มีฝนตกลงมาอยู่ประมาณสัก15 นาที เช้านี้เราจะไปเดินเล่นน้ำตกเจ็ดคตเหนือกันนะครับ ระยะทางประมาณ 5 โลไปกลับนะฮะ พาเด็กๆมาเที่ยวน้ำตกนะครับ
เด็กไม่เคยเดินป่า
เราก็เดินไป น้ำตกเจ็ดคตเหนือนะฮะ เส้นทางเดินไปน้ำตกเจ็ดคตเหนือ ตอนแรกเข้าใจว่า 2.5 กิโล จริงๆมันแค่ 1.3 กิโลเงี้ย เส้นทางก็ เดินสบายๆ ป่านป่าไผ่ก็หมายถึงว่าเราใกล้ถึงเป้าหมายที่น้ำตกเจ็ดคตเหนือแล้ว เราจะได้ยินเสียงของน้ำตกนะฮะ
ลื่นนะระวังลื่น
โอ้ว่าอย่างลูกหมา
น้ำลึกไม่ได้วิทย์
เตรียมตัวโดด เอาเลยไหม เฮ้ย เฮ้ย จบภารกิจเล่นน้ำที่น้ำตกเจ็ดคตเหนือนะฮะ
แต่งั้นเรามาเดินได้อยู่
เดี๋ยวกลับไปเก็บเต็นท์ ย้ายที่นอนต่อ ตอนนี้เราเตรียมจะไหลลงจาก จุดกลางเต็นท์เจ็ดคตนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นไปกางเต็นท์ที่ ลานชมดาว ก็ลงไปมัน3 โลนะครับ เราลงจาก เจ็ดคตมานะครับ วันนี้เราก็จะไหลลงเส้นมิตรภาพ เพื่อไปที่ ลานกางเต็นท์ชมดาวนะครับ เหลืออีกไม่ถึง10 โลนะ เราก็จะถึงปากทางเส้นมิตรภาพแล้วนะครับ เข้าในก่อนกางเต็นท์ก่อน เดี๋ยวค่อยนั่งอีกที จ่ายค่าธรรมเนียมกับใคร จ่าย จ่าย เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวที่น้ำตกกันนะครับ อันนี้คือจุดคัดกรองที่นักท่องเที่ยวนะครับผม ความสวยงามของ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็อย่างที่เห็นด้านหน้านะครับ เพื่อนเราดื่มด่ำกับบรรยากาศไม่ยอมกลับบ้านนะครับ สงสัยต้องทิ้งอำนาจไว้ที่นี่แล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังไต่ขึ้นเนินนะครับ เนินนี้มีอดีตนะครับคุณเต้ยจำได้ไหมคุณเต้ยทำอะไรไว้ที่นี่ <laughs> ล้มตีกาหัวมุมข้างหลังอ่ะ สวัสดีครับพี่ ไปไหนครับไปอ้าวมาไงเนี่ย
เอ้าไอ้สวัสดี <laughs>
<laughs> เป็นไงบ้างบรรยากาศ
โอ้โหสุดยอดเลย เกินคำบรรยายเลยจริง
นะ นะเหนื่อยไงก็คุ้มนะ
คุ้มคุ้มเกินคุ้ม
ยังไงรอบหน้าถ้าเราชวนพวกเพื่อนๆเรามา
อ่า ใช่ใช่เกินคุ้มมากเพราะเราหลวมตัวมาแล้วอ่ะ
เพราะ ไอ้ว่าไง รถทับขี้แตกนะ <laughs> หูเอียงเลยเว้ย ตอนนี้เราไหลลงจากอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กแล้วนะครับ เราจะกลับเข้าไปถนนหลักแล้วก็ ปั่นขึ้นเขากบฏเพื่อไปลงที่ สถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยนะฮะ เราจะกลับกรุงเทพรถไฟเที่ยว 3:30 ถ้าไม่ทันก็เป็นเที่ยว 5:30
ตอนนี้พี่กำลัง กลับใช่ไหม ครับ
เดี๋ยวพี่กลับขึ้นเขากบฏแล้วก็เลาะไปนั่งรถไฟช่วง 3 โมง เหลืออีกประมาณไม่เกิน 15 โลนะฮะเราก็จะไปถึงสถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยแล้วนะครับ สรุปว่าวันนี้เรามาเร็วกว่าที่เราวางเป้าไว้เยอะเลย เพื่อนๆครับตอนนี้ก็นั่งรถไฟจากชุมทาง แก่งคอย ช่วง4 โมงเย็นนะ เดี๋ยวไปลงกันที่ดอนเมือง